พี่แอดภาคให้ความรู้ตลอด
ใช่
เช่น ถ้าลูกนี้เข้าไทยจะนำสองหนึ่ง
นี่ไง
ถ้าไม่บอกเราไม่รู้นะ
ตอนนี้เสมออยู่หนึ่งเท่า
เสมออยู่หนึ่ง
ถ้าไทยยิงเข้านำสองหนึ่ง
คิดได้ยังไง คิดได้ยังไง
ความรู้
เฮ้ยพี่คิดได้
ชอบพี่ต้นหอมนะครับ
ชอบต้นหอม
การแต่งตัวอะไรแบบผู้หญิงบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย
คือไม่ชอบผู้หญิงปกติชอบคนบ้า
ร้อยมุกพันห้า
วันนี้เป็น
สุดยอดนักร้องหมอลำ
หมอลำนะ
ทางภาคอีสานจะรู้จักเป็นอย่างดี
นี่คู่แข่งผมเลย
ใคร
เนี่ยสมจิตบ่อทองเนี่ย
สมจิตบ่อทองอ่ะ
เมื่อก่อนโอ้โหเป็นคู่แข่งกัน
อะไรของคุณ
ยุคเดียวกันไหมยุคเดียวกัน
สมัยก่อนผมก่อนจะเป็นชมพูฟุตตี้เนี่ย
เป็นอะไร
สมจิตบ่อทองสมปองบ่อ
เราไม่ต้อง
อย่างนี้ก็ได้
เราไม่ใช่ไก่สมพลเราไม่ต้องเราไม่ต้องเอาหน้า
ไม่ต้องหน้า
นี่แล้วตาเขาคิดไว้แล้วด้วยนะมุกเนี่ย
จริงเหรอ
สมปองบอกเนี่ย เปลี่ยนคิดใหม่คิดใหม่
หมอลำเนี่ยเป็นศาสตร์หนึ่งที่ผมยอมจริงๆ
เสียงเนี่ยเสียงเนี่ยเสียง
ก็ใช่หมายความว่าคือศาสตร์เขาก็ อะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าทำยาก
เรื่องของหมอลำผมไม่กลัว
ทำไมอ่ะ
กลัวอย่างเดียวกลัวพยาบาลเต้นพยาบาลเต้น
หมอลำพยาบาลเต้น เอกลักษณ์ของสมจิตบ่อทองคืออะไร
ชอบใส่เสื้อสีแดงเพราะว่าเพลงดังเขาคือกุหลาบแดงเพลงเป็นคนยโสนะคะไม่ใช่ยโสโอหังเป็นคนยโสธรนี่ค่ะ
พี่กิ๊ก
ฮะ
มันเพิ่งเปิด Google เมื่อกี้
อะไร
เมื่อสักครู่นี่ทำกันบ้านเหมือนกับผมพากกีฬาเนี่ยต้องทำกันบ้านเปิดปุ๊บ Google แอบดู
นี่ แอบดูของพี่เขาอีกแล้วแอบดูของพี่เขาอีกแล้ว
ไอ้ที่เราแอบดูว่าเราอย่างนู้นอย่างนี้
เชื่อไหมคะแอบดูมาหลายปีมากยังไม่เห็นเลยจนเดี๋ยวนี้
ไม่แอบดู Google เป็นไงพี่
สมจิต
สมจิต
เพลงดังคือกุหลาบแดง
กุหลาบแดงอะไรเนี่ย
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
นี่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 ฮะเห็นไหม
เวลาภาคกีฬาก็ทำกันบ้าน
นี่เห็นไหมต้องทำกันบ้าน
พี่แอดภาคให้ความรู้ตลอด
ใช่
เช่นถ้าลูกนี้เข้าไทยจะนำสองหนึ่ง
นี่ไง
ถ้าไม่บอกเราไม่รู้นะ
ตอนนี้เสมออยู่หนึ่งตอนนี้เสมออยู่หนึ่งเท่า
เสมออยู่หนึ่ง
ถ้าไทยยิงเข้านำสองหนึ่ง
คิดได้ยังไง คิดได้ยังไง
ความรู้
คิดได้ยังไง
เฮ้ยพี่คิดได้
ถ้าไม่บอกเราไม่ได้ความรู้เลยนะเนี่ย
บอกทำไมวะ ขอบคุณครับพี่ครับพี่อ้วนทำอะไรที่ไหน
พี่อ้วน
ตัดผมครับ
เป็นช่างตัดผมเปิดร้านของตัวเองไหมฮะหรือเป็นเฉพาะช่าง
เป็นร้านตัวเองครับชื่อร้านเก้าเก้าบาร์เบอร์ครับ
เก้าเก้าบาร์เบอร์
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แล้วพี่เป็นคนร้อยเอ็ดไหม
ไม่ครับเป็นคนเกิดที่สกลนครครับ
เป็นคนสกลแต่ว่ามาทำงานที่ร้อยเอ็ด
ครับพอดีมามีแฟนอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
ไหนแฟนมาด้วยไหมฮะ
มาครับกับลูกสาว
นี่นี่คือแฟนพี่
ครับ
นี่คือลูกสาวพี่ร้องเพลงเมียฟังป่ะ
ร้องร้อง
อ้าว
ร้องอยู่ครับ
เมียใจอ่อนตอนไหนเมียใจอ่อนตอนไหน
จอนจอนตอนร้องเพลงอะครับ
อ๋อร้องเพลงเหรอเราร้องเพลงอะไรให้เขาฟังอ่ะ เดี๋ยวชอบเดี๋ยวชอบมากเนี่ยเดี๋ยวชอบมากเนี่ยเออเคยเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังไหมว่าพ่อจีบแม่ยังไง
ยังไม่เล่าครับ
ไม่เล่าเหรอทำไมไม่เล่าอ่ะเรื่องความประทับใจเนี่ย
วันนี้แม่เขาไม่ยอมเล่าให้ฟังมั้ง
แม่ไม่ยอมให้เล่าเหรอมอมหรือไงมอมเล่า
พี่ไม่รู้อะ
ทำไมรู้ พี่ไม่รู้อ่ะ ถามจริงถามจริงพี่
จริงจริง
จริงอ่ะ
มอมเบียร์
มอมเบียร์แล้วกับผู้หญิงเมา
ครับ
เราจัดการเลย
เสร็จปุ๊บ
โหแล้วดูเขาแต่งตัวมาดิเห็นไหมว่าเขาเต็มที่เลยนะจะไปออกรบที่ไหนจะไปออกรบที่ไหนเนี่ย
ไปชั่น
โอ้โหมีเมียยัง
ยังครับยัง
อ่าสนใจเมียพี่เขาไหม
เฮ้ย ไม่ได้สิ ไม่ได้สิเอาเอานั่นเอานั่นหัวเราะเอา เอาเฮ้ย เอานี่ดีใจหรือเสียใจเนี่ย
เสียใจ เสียใจ
เสียใจ
เนาะ เสียใจครับ
เสียใจ
ชอบแนวไหนแล้วชอบแนวไหนจริงๆแล้ว
ชอบพี่ต้นหอมนะครับ
ชอบต้นหอม
การแต่งตัวอะไรแบบผู้หญิงบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย
คือว่าผู้หญิงเสียจริตมึงชอบ
เราเห็นแล้วมันรู้สึกอารมณ์ดี
คือไม่ชอบผู้หญิงปกติชอบคนบ้าคนบ้าคนบ้า อันนี้เรารู้กันสองคนรู้กันสองคนนะ
อ่ะ อีนี่งั้นไปนั่งข้างนอกคู่แข่งแล้วเนี่ย
ร้อยมุกพันห้า